จานนี้จะเป็นคางกุ้งทอดกรอบนะคะ ก็คือกบจะเอาหัวกุ้งนะคะ ที่เหลือจากการทำเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะ มาทำเวลาทำเนี่ย หัวกุ้งเนี่ยลอกเปลือกที่แข็งๆออกแล้ว เด็ดหัวที่เป็นตา ส่วนที่เป็นตาตรงปลายกับหนวดออกนะ เก็บเหลือไว้เฉพาะส่วนนี้นะคะ แล้วเราหมักกับเกลือพริกไทย แป้งทอดกรอบ หมักเข้าด้วยกัน ทอดนะคะ ไฟกลางค่อนอ่อน จนเป็นแบบนี้เลย น้ำมันที่ทอดจะเป็นน้ำมันสีแดงนะ อันนั้นอะเอาไปทำกับข้าวต่อได้นะคะ จะอร่อยมากเป็นน้ำมันหัวกุ้ง สวยไหม ชิมนะ มีความกรอบ มัน เค็มนิดๆ หอมพริกไทยหน่อยๆ ทำง่ายมากเลย หรือ น้ำมันตัวนั้นของหัวกุ้งเนี่ย เอาไปทำน้ำมันกุ้งเข้มข้น ผัดข้าวผัดก็อร่อย ลองดูนะ